นี่คืออุปกรณ์ในการทำน้ำยาล้างจานนะคะ เริ่มแรกเราก็ฝานมะนาวนะคะ เสร็จแล้วเราลงไปต้มค่ะ ต้มจนมะนาวเปื่อย แล้วรอให้น้ำเย็น เราก็กรองเอาแต่น้ำผสมกับน้ำเปล่าจนได้ ห้า ลิตรค่ะ แล้วเราก็เอาโซฮาแลบ หนึ่งพัน กรัม กับหัวชมพู เอ็น เจ็ดสิบ ห้าร้อย กรัม มาผสมกันนะคะ ใส่น้ำมะนาวไป สาม ลิตรอะค่ะ คนคนคนจนมันเข้าเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็ใส่ เค ดี ค่ะ ร้อย กรัมเข้าไป คนอีกใช้น้ำที่เหลือ สลับกับ เค ดี คนคนคนจนเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็แต่งกลิ่นที่ชอบ หนึ่ง ออนนะคะ มันจะเกิดฟอง เราก็ต้องทิ้งไว้ หนึ่ง คืนเพื่อให้ฟองมันหายค่ะ พอฟองมันหายเสร็จแล้ว เราก็จะได้น้ำที่มันใสแล้วเราก็กรอกใส่ขวด เราจะได้น้ำยาล้างจานที่ใสแล้วก็เข้มข้นด้วยค่ะ